เอาละทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม อะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นแบบตอบคำถามนะทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะแบบสนุกหรือเปล่า เพราะผมก็เห็นเขาเล่นกันเยอะนะทุกคน ถ้าผมลงหายไปนานนี่ผมก็มีธุระมีอะไรเหมือนกันนะทุกคน เออ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเริ่มกันเลย อ่ะ ชิ้นไหนใหญ่ที่สุด ชิ้นไหนใหญ่ที่สุด อันนี้ นี่เหรอ นี่ อ๋อ คนเก่งจัง อยู่แล้ว อยู่แล้ว อันนี้มีเป็ดกี่ตัว เขาถามว่ามีเป็ดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะ เก้า เอ้ย อะไรอะ จิบจิบกุ๊กกุ๊ก อะไร อะไร เขาบอกว่าทำให้มีเป็ดเนื้อกุ๊กกุ๊กมาจากไหน เฮ้ย บ้าหรือเปล่า อันนี้คือใครสูงที่สุด เอ้ย ทุกคน วันนี้พระอาทิตย์ใช่ไหมทุกคน อ่า สวย อันนี้ หาแตงโมที่ไม่เหมือนใคร แตงโมมันเหมือนใครด้วยเหรอ ไม่เหมือนใคร อันนี้เหรอ อันนี้ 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 เอ้า เอ้า เอ้ย ทุกคนนี้มันอะไรเหรอ เอ้ย อันนี้ไง อันนี้ไม่เหมือนใครเลย ฉันไม่สวย อ้าว อยู่แล้ว ไม่ต้องมาชม อยู่แล้ว กรงเล็บแมวเหมียวอันไหนที่คล้ายกับกรงเล็บลูกแมว อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้เหรอ อ๋อ ก็เห็นมันมีมืออีกข้างหนึ่งไงใช่ปะ เออ น่าจะใช่มั้ง <laughs> อันนี้กองไฟไหนที่สุดก็ตอนนี้ไง ยังไงอะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เหรอ เอ้ย อันนี้เหรอ อันนี้ อ๋อ เอา เอามารวมกัน อ๋อ อันนี้ แปดอ่ะแปดแปดอันนั้นรถจอดอยู่ที่เลขไหน ที่เลขไหนอะ ขยับรถได้ปะ อ๋อเก้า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  โอ้ยง่าย ง่ายจริงๆง่ายจริงๆ ฝูงนกฮูก ยังไง เอาพระอาทิตย์ อ๋อ เพราะนกฮูกมันชอบใช่แล้วคอยคอยทาง ว่านกฮูกมันอะไรนะหลับหลับ เอ้ยตื่นตอนกลางคืนเออไม่ใช่ จริงจัง ได้คะแนนอุ้ยคะแนนเต็มครับอย่างนี้ต้องคะแนนเต็มครับโอ้โห ต้องคะแนนเต็มอยู่แล้ว ถ้าไม่ให้คะแนนเต็มก็ไม่ให้เราผ่านใช่ไหมเออ ต่อต่อไปเลย ข้างล่างมีอะไรกินได้บ้างข้างล่างเหรอ แตงโมอันนี้อันอันนี้กินไม่ได้ แล้วไก่มาทำไม เอ้าอ๋อ ไอ้แล้วอ๋ออะ ข้างล่างอะไรวะ อันไหนไม่ใช่สีครีม อันนี้ไม่มีพระอาทิตย์ทุกคนใช่ไหม อันอันนี้เหรอเดี๋ยวนะ เอ้า ไม่ใช่ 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 เอาแบบความร้อนได้ไหม เอ้าเอ้ยได้อะ นี่เหรอ อันอันนี้แมลงวัน อ๋อนี่ สีไหนเข้มสุด เขาถามว่าสีไหนเข้มสุดใช่ไหมทุกคน กดรถสีเลยนะ อันนี้เดี๋ยวสีไหนเข้มที่สุดเอ้ยทุกคนเราลองแหวกไหมกดตรงสีที่เข้มที่สุด ถูก ถูกเฉยอะถูกเฉย ระบุคำตอบมีผมกี่เส้น อ่ะผมไล่เลย หนึ่ง หนึ่ง ไม่ใช่ อ่ะ มีหนึ่งก็ต้องมีสอง ไม่ใช่ อ่า มีสองก็ต้องมีสาม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย ตอนนี้เด็กเริ่มใส่วิกกันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ เมื่อกี้มันก็มีผมเหรอ อะไรน่ะ เมื่อกี้มันมีผมได้ไง แต่ไม่ได้ ช่วยเป็ดหน่อย ไม่ใช่ เอาหิน ไม่ใช่ เอาน้ำมาให้เป็ด เอานี่มาให้เป็ด เป็ดเอาเดือไป เออ เนี่ยแหละง่าย ง่ายง่าย อย่ากด อย่ากด อย่า อย่ากด อย่ากด อย่ากดก็ไม่กดไง เออ แค่นี้อะ นับหน่อยว่ามีว่า มีสาม หนึ่ง สอง เราจะได้แบบคนตึงนะทุกคน เอ้ย สิบเอ็ดใช่ไหม ไม่ต้องชมครับ เป็นประจำอยู่แล้ว นะ ดันต่อไปเลย อันไหนกินได้ อันนี้เหรอ อ๋อ ผมก็นึกว่าอะไร นำยีนใส่ตู้เย็น วิเศษ มันวิเศษตรงไหน มัน มัน มันขยายได้เหรอ เฮ้ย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  อ๋อ ก็ว่ามันบอกว่าวิเศษ ก็นึกว่าอะไร เดี๋ยว ทุกคน เดี๋ยวอันนี้มันอะไรน่ะ อันไหนคือหิน หรือไข่ดิบ อันไหนคือหิน นี่ไงผมว่าแล้วมันขยับได้แน่เลย อ๋อ นี่ไง ก็ ก็รู้แล้วไง ยีราฟ อะไร อะไร โอ้ เออ อะไรนะ อ่ะเอ้ย อันนี้ด่านใหม่เว้ย น่าจะด่าน สนุกเอ้ยอันนั้นมันเกมอะไรนะ ติดเกมทำให้เสียสุขภาพ ดึง อิสฮาฮาอิสฮาฮาโบโบ อิสฮาฮาโบโบ ทำลายเค้กวันเกิด เฮ้ย อ๋อต้องมาปิดเทียนใช่ไหม ทฤทฤษฎีและทฤษฎี ทฤทฤษฎีทำลายทำลาย อ๋อ ก็นึกว่าให้ขยับอะไรทุกคน เดี๋ยว ทุกคนก็นึกว่าให้ขยับอะไร วันนี้สะสมความหัวร้อนทุกคนสะสมความหัวร้อนไป โอเค อะไรเนี่ยเอ้ย อะไรเนี่ย ปิดทีวีปะ ใช่ปะ นี่ นี่ กลัวดิ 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 เออ แค่เนี้ย กลัวดิ อะไร อ๋อ เนี่ย ลบ รบกวนแม่ค้าหนังสืออ๋อโอเค ความลับแล้ว เปิดกระจกแล้วยังไงต่อ อ๋อ นี่ไง แล้วก็คนมาดู ใช่ปะ อะไร นายให้ฉันทำไร อะไร นายให้ฉันทำอะไร อะไรเนี่ย นายให้ฉันทำอะไร เฮ้ย ไอ้บ้า นายให้ฉันทำอะไร แล้วทุกคนผมตอบให้ นายให้ฉันทำอะไร ไม่ใช่ ความรัก อะไรเนี่ยทุกคน ไอเนี่ยความรักในห้องน้ำคืออะไรก่อนเดี๋ยว เฮ้ย อย่าสิ อืม น่าสงสัย เอาใหม่เลยแล้วกัน อัน เอา หนวดเหรอ เอาหนวดทิ้งขยะ อันนี้เหรอ คือตอนนี้ผมคิดไปไกลมากแล้วทุกคน ผมคิดว่า มันเป็นอะไร เป็นหนวดหรือเปล่านะทุกคน <sighs> ยากว่ะ ทำไงดีผมผมติดด่านนี้ งั้นผมว่าผมติดด่านนี้ไว้ก่อน เดี๋ยว อี พี หน้าผมก็จะมาเล่นแบบนี้อีกนั่นแหละทุกคน แต่ผมอาจจะไปศึกษาข้อมูลมา เยอะหน่อยนะทุกคน เพราะว่า ผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงบ้างแล้วคนผมเพิ่งเล่นใหม่นะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าทุกคน บาย